สวัสดีครับเพื่อนๆชาว FC Online ทุกคน วันนี้ผมขอพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในนักเตะระดับตำนาน ที่ตอนนี้กลับมาในคลาสสุดพิเศษอย่าง cristianoronaldo Wonderboy คลาสที่จำลองยุคที่พี่โดเป็นดาวรุ่ง ที่ยังเล่นเป็นปีกจอมกระชากลากหาย สมัยค้าแข้งให้กับโรงละครแห่งความฝันอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงแรกๆเลยนะครับผม โดยผมก็จะพามาดูข้อมูลของพี่โด Wonderboy +8 เบื้องต้นกันก่อนนะครับ โดยพี่โดในปีนี้จะมีส่วนสูงอยู่ที่ 187 น้ำหนัก 85 รูปร่างปกติพิเศษ AI ระดับ World Class ซึ่งในปี Wonder Boy ให้ feel เหมือนได้เล่นพี่โดในช่วงวัยรุ่น ตอนเริ่มดังใหม่ๆกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลที่เล่นเป็นปีกตัวรุกธรรมชาติ ด้วยความถนัดเท้า ขวา 5 ซ้าย 5 และยังสอดคล้องกับค่าพลังและนิสัยในปีนี้ที่ให้มา ไม่ว่าจะเป็นมี speed ต้นและความเร็วที่จัดจ้านถึง 145 ทั้งคู่ และมีเลี้ยงบอลได้อย่างรวดเร็วอย่างนิสัย speed dribbler มีความคล่องตัว 144 และเลี้ยงบอลเพียวพาวถึง 145 กับนิสัยเลี้ยงบอลหนี 1-1 และชอบเล่นลูกทักษะนะครับผม แถมปีนี้ยังยิงไกลได้อย่างเวอร์ๆถึง 145 เช่นเดียวกัน ซึ่งแถมนิสัย long shot taker เข้ามาให้ด้วย เป็นปีที่พี่แกเริ่มมีความมั่นใจในการลากไปยิงเอง จึงแถม AI อย่าง Selfish เข้ามา แต่ก็ยังพอสามารถสร้างสรรค์เกมให้เพื่อนได้บ้างจากนิสัยเปิดบอลขวางสนาม หรือจะเป็นลูกยิง trivela ตามแผนใหม่ที่ได้อัปเดตเข้ามาอย่างยิงไซด์ก้อยก็ทำได้เช่นเดียวกัน ซึ่งพลังพี่โด Wonderboy +8 ในปีนี้จะเป็นยังไงในคลิปนี้ครับ ผมจะพามาดู play จริงๆ ไปพร้อมกันว่าจะเก่งสมปีไหม โดยผมขอแบ่งข้อมูลไว้ตามนี้นะครับผม 1. การหาช่องยืนตำแหน่ง โดยจุดเด่นของพี่โดในเกือบทุกปี จะมีจุดเด่นเรื่องการหาช่องเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ซึ่งในปีนี้ให้มาสูงถึง 145 และจะเป็น AI คลาสใหม่ จากในคลิปจะเห็นได้ว่า จะค่อนข้างพร้อมวิ่งไปยืนยิงในจุดที่รับบอลง่าย และสามารถทำประตูได้ แถมยังมีการรับบอลได้เป็นอย่างดี สามารถรอซ้ำบอลได้เป็นอย่างดี และอยู่ในจุดที่เลี้ยงลายไปสร้าง play ต่อๆไปให้กับเพื่อนๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม ดูดิ สวยดิ จีบาเล่ไปแล้ว เสาสอง เสาสองพี่โด Wonderboy ดูจับบอลแบบแผ่นใหม่ครับผม ใช้เข่าใช้เท้าไม่พักอก จับบอลแบบนางิเซอิจิโร่ by พี่โด Wonderboy เฮียโคตรสวย ไม่หวดจังหวะแรกด้วยจับบอลก่อนตึงๆ test patch ใหม่โอ้ยช็อตนี้ไฮไลท์จัด ในส่วนต่อมาจะเป็นเรื่องของความคมในการจบสกอร์นะครับผม ซึ่งปีนี้ให้ค่าจบสกอร์มาถึง 142 และมีพลังการยิงถึง 144 ซึ่งผมจะขอพูดแบบรวมๆเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นการยิงไกลนอกกรอบ ยิงในกรอบหรือการปั่นนะครับผมทำได้เป็นอย่างดีมากๆเลยนะ ซึ่งผมอยากจะเริ่มจากการจบสกอร์ในกรอบก่อนนะครับผม เรื่องลูก low shot นี่มีความแรงและพุ่งมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเท้าซ้ายหรือเท้าขวานะครับผมแทบไม่ต่างกันเลยคมทั้งคู่ เทียบจากปีที่ผมเคยจับมาจากปี CC และ UT เนี่ย เท่าที่เคยจับมาคือปี CC จะให้ในเรื่องของความคล่องตัวเนาะ ส่วนปี UT จะให้ในเรื่องของความแข็งและคมซะมากกว่านะครับผม โดยปี Wonder Boy นี้เนี่ยให้ผมรู้สึกถึงว่าแบบว่าทั้ง 2 ปีมีความกลมเกลียวมาผสมกลมกลืนกันเป็นอย่างดีเลย ในเรื่องของความแบบว่าคมและความคล่องตัวนี่ผสมมาอยู่ในปีนี้ปีเดียวเลยนะครับผม ซึ่งจะเห็นได้ชัดจากความคล่องตัวที่เข้ามา support การสร้างสรรค์เกมในการยิงให้ง่ายยิ่งขึ้นทำให้มีโอกาสทำประตูมากยิ่งขึ้นแล้วกัน รวมถึงลูกยิงไกลที่โคตรจะบ้าพลังพังประตูตุงตะข่ายโคตรๆในส่วนของลูกปั่นก็จากในคลิปนะครับผมไม่ได้ใส่เข้ามาแบบว่าเท่าไหร่เนาะเนื่องจากแบบว่าก่อนหน้านี้ผมได้แบบไปลง Windows ใหม่นะครับไฟล์ก็เลยหายไปในบางส่วนเนาะแต่บอกเลยว่าปั่นโค้งเป็นพาราโบลาหาผู้รักษาประตูจับไม่ได้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลย ความเครียดมันลดลงแล้วกันพอพวกคอร์ติซอนอะไรเงี้ย ปัง โอ้โห ยิง low shot แบบกดยิงลูกชิปมาดิ <laughs> อานนท์ <laughs> ผิว แล้วบังโดหมุน โอ้โห จาน แล้วยิงไปเลยครับพี่โดวันเดอร์บอยโคตรโหด แข็งชนไม่ลงดื้อหาเหลี่ยมออกมายิงได้ด้วย ดู ยิงลูกกดกดและยำใจ ชายคนนี้ บอกว่าสิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่ความสำเร็จครับผม สิ่งที่ยากที่สุดคือความพยายามต่างหาก คริสเตียโนโรนัลโด ส่วนที่ 3 จะเป็นเรื่องของการจ่ายและการเปิดบอลนะครับผม ซึ่งพี่โดในปีนี้ให้พลังการเปิดบอลมาเวอร์ถึง 142 แต่การส่งสั้นจะให้มาไม่เยอะนะ เพียง 133 และการส่งไกล 130 แต่จากการใช้งานจริง ผมก็จะขอพูดสั้นๆเลยนะครับว่าของโคตรจะดี ปีกของแท้จากในคลิปนะครับจะเห็นว่าผมลองเอาทั้งเปิดมุมก็แม่นลงหัวเพื่อนร่วมทีมทั้งที่เป็น patch ใหม่วันแรกที่เปิดโคตรจะยากเลยนะทุกคน หรือการเปิดหรือปาดบอลจากการกระชากมาริมเส้นก็ทำได้แม่นยำมากนะครับโอ้เห็นอย่างนี้แล้วอยากเอาไปอยู่ทีมตัวเองจริงๆเลยวิ พี่โด ไป สวย ไอ้เหี้ยพี่โดโคตรผิว เมื่อกี้ control sprint ขนาด nerf แล้วเอาพี่โด Wonder Boy ไม่อยู่อ่ะ ทุกคน ผิวจัดไอ้เหี้ยเมื่อกี้ผมกด control sprint เลยนะเว้ย ผิวชิบหายเลยอ่ะแบบค่าความเลี้ยงบอลมันเยอะไงพี่โดปีเนี้ยมันเป็นพี่ปีปีกอ่ะ ดูดิ เฮ้ย นานดีจะเราจะได้ลองจับพี่โดแบบที่มันผิวอย่างเงี้ยนะเว้ยทุกคนโอ้ยเอา part ต่อมาจะเป็น part ของความคล่องตัวการเลี้ยงบอลความเร็วนะครับผม ทางช่องของผมก็จะไม่ได้มีตัวจับเวลาเพื่อ test speed แต่อย่างใดเนาะแต่อยากจะพูดถึงจุดไฮไลท์ว่าโดในปีเนี้ยทำมาได้ใกล้เคียงกับพี่โดในช่วงวัยรุ่นจากที่พวกเราเคยนั่งดูคลิปไฮไลท์เก่าๆในช่วงดาวรุ่งของพี่แกเลยจริงๆนะครับผม พอการออกท่าทางที่มัน smooth ความดื้อและความกระหายในบอลที่มีติดตัวโดในปีนี้ไว้เหมือน R9TM เลยนะครับผมว่าพูดขนาดนี้ก็คงไม่ยกย่อกันเกินไป แถมยังสามารถพาลุยจากครึ่งสนามทั้งที่ patch เนี่ยนักเตะเหนื่อยง่าย control sprint ก็โดนปรับ nerf นะครับผมก็เอาความเดือดของพี่โดในปีนี้ไว้ไม่อยู่เลยจริงๆ
โอ้โหไม่แคบกู
จะสุดไปไหน พ่อหนุ่ม NTR ไปแล้วพี่โดแต่ทัดหายทัดหาย ทัดหายกูไป แล้วกูไป แล้วพี่โด Wonder Boy control sprint บอกใครบอก nerf เอาบอกพี่โด Wonder Boy ไม่อยู่ ดู nerf ตรงไหนเนี่ย control sprint เนี่ย
โอ้
แล้วมาในส่วนสุดท้ายที่เราขาดไปไม่ได้เลยนะครับผมก็คือเรื่องของการยิงฟรีคิกของพี่โดในปีนี้เนาะก็คือผมอยากจะบอกเลยว่าเป็นนักเตะที่แบบว่าถ้ายิง signature ในตำนานที่สุดนะครับผมเวลาเห็นพี่โดยิงฟรีคิกแต่ละทีเนี่ยเราแบบว่าแบบตื่นเต้นเร้าใจกันมาตลอดนะครับผมไม่ว่าแกจะอายุแบบเยอะแค่ไหนเนาะซึ่งนี่ก็เป็นการทดลองยิงฟรีคิกครั้งแรกของปี Wonder Boy +8 ในมือของผมนะครับผมในวันที่อัปเดต patch ใหม่เลยเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ซึ่งถ้าใครอยากยิงฟรีคิกคมๆแบบนี้ได้ กดไปที่ลิงก์มุมขวาบนของจอได้เลยนะครับผม สูตรยิงของผมโคตรอย่างง่ายลองไปทำกันดูนะ เกร็ดน่ารู้ของคริสเตียโนโรนัลโด 1. การย้ายจากสปอร์ติ้งสู่โรงละครแห่งความฝันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี 2003 2. วันเปิดตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือวันที่ 16 สิงหาคมปี 2003 3. จุดเปลี่ยนเหตุการณ์คำแนะนำของเซอร์อเล็ก ในช่วงปีแรกที่โรนัลโดยังเป็นดาวรุ่งวัย 18 ปีจากโปรตุเกสนะครับผม เขาได้เล่นบอลคนเดียวค่อนข้างจะเยอะ โชว์ skill ล็อกหลบหลายจังหวะ และไม่ค่อยส่งบอลให้กับเพื่อน มีหลายต่อหลายครั้งที่เพื่อนร่วมทีมอย่างเช่นพอลสโคไรอันกิก แล้วก็ฟานนิสเตลรอยรู้สึกหงุดหงิดเพราะเสียโอกาสในการทำประตู จนเกิดเหตุการณ์ที่เซอร์อเล็กเฟอร์กูสันเคยพูดกับโรนัลโดโดยประมาณว่า ลูกเล่นของนายนั้นมันเจ๋งก็จริง แต่นายอยากเก่งขึ้น นายต้องเรียนรู้ที่จะเล่นเพื่อทีม ไม่ใช่เล่นเพื่อโชว์ และยังเคย drop โรนัลโดเป็นตัวสำรอง เพื่อให้เขารู้ว่าการเล่นเป็นทีมนั้นสำคัญแค่ไหน รวมถึงมีการเรียกเข้าห้องพูดคุยแบบตัวต่อตัว เพื่อปรับทัศนคติหลายครั้ง ผลลัพธ์ โรนัลโดเริ่มจ่ายบอลมากขึ้น เล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมมากยิ่งขึ้น กลายเป็นผู้เล่นที่สมดุลระหว่างโชว์และการปั้นเกม และพัฒนาเป็นเวอร์ชั่นสุดยอดที่สุดในช่วงปี 2006 ถึง 2009 นะครับผม วิเคราะห์เหมาะกับใคร เหมาะกับผู้เล่นสายบุกสายลากเลื้อยนะครับผม คนที่อยากได้ CR7 ในเวอร์ชัน speed จัดมีลูกดื้อเยอะ FP ไม่สูงเวอร์ แต่ก็ยังมันโกง แล้วก็เล่นปีกก็ได้ หน้าเป้าก็ดีก็ต้องปีนี้เลยนะครับ Wonder Boy บวก8เนาะ โดยสรุปแล้วก็คือ CR7 ในปี Wonder Boy เนี่ยเป็นคลาสที่ใครอยากสัมผัสรสชาติของโดในยุคแรกนะครับผม ยังไงก็ต้องไปหาจับหาลองก็ได้นะครับผม เร็วคล่องเลี้ยงมันเหมาะกับสายแหวกแผงรับ โดยคะแนนโดยรวมผมให้พี่โดในปีนี้ถึง 9.5 เต็ม 10 เลยนะ โดยผมก็ขอแถมท้ายไว้ว่า 1 ท่าในเกมที่เรามีกันอยู่ใน FC Online นะครับผม ท่าที่มีชื่อว่า Ronaldo Chop หากใครรู้ให้คอมเมนต์แล้วก็เล่าเรื่องประสบการณ์ความประทับใจต่อคริสเตียโนโรนัลโดไว้ในคอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับผม ยังไงก็ปิดท้ายฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ใครอยากให้รีวิวนักเตะคนไหน คอมเมนต์มาได้เลย วันนี้ WallEV Channel ขอขอบคุณครับ